เออ อืม จับไอ้นั้นไปด้วยดิเบอร์เจ็ดจับไอ้นี้ไปด้วยดินี่จับอันนี้ไปด้วยดิจับไอ้ขามันอ่ะไม่จับสองมือเลย จับไอ้ที่มันจะหมุนตามมือไอ้เพ่ง นี่จับตัวใหญ่นี่นะจับตัวนี้ไปด้วยนี่เอาแจเลื่อนนี่คิมล็อกจับไว้มันจะได้ไม่ดีด นู่นแจเลื่อนนี่คิมล็อกไว้จับ เออจับทางนู้นอ่ะ จับทางนู้นไว้เอาเอาที่ถอดยางออกอ่ะห่างๆไว้เออ นั่นแหละจับตึงเลยแน่นเลย ยี่ง่ายๆ แล้วใส่นี่เบี้ยวด้วยเนี่ยเอียงอ่ะนี่แสนตรงเนี่ยเอองั้นก็ได้เอายิงไปยิงยิงนิดเดียวอย่าเยอะ แค่นั้นแหละ มึงยิงผิดข้างเลยเพ่ง โอ้โหตายชีวิต ใส่แมสด้วยเด้ ชื่ออะไรช่างเอไป ตื่นหาทำมาหากินตั้งแต่ตีสี่เออนี่แหละพอดีเลยจับไปดี ใส่แมสได้เรียบร้อยจับไปดี เอามือจับไอ้นั่นด้วยเพ่งเบาๆ มาแล้วไม่ยิงออกนั่นน่ะ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเรื่อย ระวังวอกลงผิดข้าง จับไอ้นู่นด้วยดิอย่าปล่อยดิ เห็นไหมจบเห็นนั่นแหละ อี มาเถียงช่างกลโรงงาน